ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมอยู่พวกเราทีมฟีจิตนะครับผมก็สำหรับครั้งนี้นะฮะก็จะเป็นการแข่งขัน One Piece Card Game ที่ผมชื่อร้านจั่วนั่นเองนะฮะเป็นคู่ระหว่าง Pudding นะฮะเล่นโดยผมเอง Fury.D ครับผมแล้วก็เพลน่าฮะเล่นโดย PP นะครับผม คราวนี้ PP เล่นเพลน่ากลายเป็น 3P กันเลยทีเดียวนะครับผมจังหวะนี้ก็เดี๋ยวเริ่มจากการ DCI กันก่อนนะครับผมน่าจะการ์ดติดกันเล็กน้อยนะครับผม ระหว่างรอกันมาพูดถึงเอฟเฟกต์กันสักนิดนึง นะครับผมสำหรับ Pudding นะครับก็ skill นะผมเมื่อโจมตีนะครับผมสามารถทำการหงาย life 2ใบของเรานะครับผมที่ top life ของเรานะครับผมแล้วทำการ ramp ด้งแบบนอนนะครับผมเอาด้งจากด้ง deck มานอนนั่นเองนะครับผมซึ่งเงื่อนไขนี้ฮะ life ของเราต้องคว่ำอยู่นะครับผมสำหรับ2ใบแรก นะครับผมต่อมาก็เพโรน่านะครับผม ก็ skill ฮะ once per turn main นะครับผมเลือก1อย่างนะฮะจับ cost 4นอนหรือว่าลด cost 1นั่นเองนะครับผม จังหวะนี้ก็เลือกไปก่อนไปหลังฮะทั้งฝั่งของพีพี่จะได้ฝ่ายบุกก่อนนั่นเองนะครับ จังหวะนี้ก็ ทางฝั่ง Pudding เนี่ยเลือกที่จะ keep มือนี้เลยฮะแต่ว่าทางฝั่งของเพโรน่า นะครับผมเลือกที่จะ mulligan ครับผม แล้วต้อง keep แล้วนะครับผม มาครับเริ่มเกม 5-1 ด้ง active ฮะจากทางฝั่งเพโรน่าฮะ จ่ายมาเป็น โมโมโนสเกะคุงฮะแล้วผ่านเธอเลยฮะ เข้า turn ทางฝั่ง Pudding ครับผม2ด้ง active ฮะ ลาย1ใบ search กลุ่มบิ๊กมัมกับไคโดมาก่อนฮะ แล้วมาเป็นบาราชิโอบอมเบอร์ครับผม เอาใบ KO แลมมาก่อนฮะ ตามมาด้วยลงมาเป็น Pudding ฮะเปิด4ใบนะครับผมหาการ์ดติดท้ายกลุ่มบิ๊กมัม1ใบฮะ ถ้าเปิดมา4ใบเหมือนจะติดท้ายแค่ใบเดียวนะตะกี้นี้ แล้วผ่าน turn ฮะ turn นี้ยังตีไม่ได้ฮะยังเริ่ม ramp ไม่ได้นะครับผม กลับเข้า turn ทางฝั่งของพีพีฮะ3ด้ง active ครับผม และ เล่น skill ของโมโนสเกะคุงก่อนเลยฮะ จ่าย1ด้ง rest ตัวเองครับเปิด top 5ใบครับผม หยิบเอาการ์ดติดท้ายตัวของ <coughs> วานโนะ1ใบขึ้นมือฮะ เอาขึ้นมาเป็นโอทามะเคาน์เตอร์ 2,000 แล้ว จับ Pudding นอนครับผมแล้วตีตัดเอาเลยฮะ แล้วลงโอทามะมาครับผม เอามาเป็นเลียวมาฮะ แล้วลงคุณเบลเมลมาฮะ โอ้โห เรียกได้ว่า list นี้ค่อนข้างเท่ฮะ ใส่คุณเบลเมลมาด้วยนะครับผม และโอ้โห ทางฝั่ง Pudding ฮะ all in ใส่โมโนสเกะแล้วก็หงาย life เพื่อทำการเอาด้งมา rest เลยฮะ จากด้ง deck ครับผม ตีเคลียร์โมโนสเกะคุงไปได้ฮะ แต่ว่า เรียกว่าไม่ค่อยมี Impact เท่าไหร่ฮะ แล้วเอฟเฟกคุณเบลเมลฮะ Active Main Rest ตัวเองครับผม ไม่ได้ลด cost ฮะ แต่ปั๊ม power ให้ leader ไปก่อนฮะ ปวดออก 7,000ครับผม แต่ได้ event cost 0ไปฮะ แล้วลงมาเป็นตัวของบอนซาริโนฮะ blocker ฮะ เข้า turn ทางฝั่ง Pudding ฮะ มาเป็นบาราชิโอบอมเบอร์เลยครับผม KO เอาตัวโอทามะทิ้งไปเลยฮะ ได้ดง active มายัดให้ Pudding ฮะ พยายามตีตัดไปที่คุณเบลเมลฮะ แต่ได้เป็น blocker guard เพิ่มอีก 2,000 ฮะ พี่ๆเหมือนพยายามอยากจะรักษาคุณเบลเมลไว้ครับผม และโมโนสเกะคุงฮะ number two ครับผม และจ่ายหนึ่งด้งพร้อม rest เลยฮะ หยิบมาเป็นอิโซฮะ ยังไงดีครับผม และคุณเบลเมลปั๊มให้ leader ฮะ แล้วยัดหนึ่งด้งฮะ ตีออก 7,000 ฮะ และ trigger ทำงานนะผมเปิด 5 ใบฮะ หาติดท้ายกลุ่มบิ๊กมัมหรือกลุ่มร้อยศูนย์ฮะ เปิด top 5 ฮะ ใช้ main หยิบขึ้นมาเป็นควีน blocker ครับ แล้วลงมาเป็นริวมาครับผม ผ่าน turn เลยฮะ และ10ด้งแล้วฮะ พยายามตีตัดโอทามะฮะ ได้บอนไซโนบล็อกฟรีมาก่อนฮะ ไล่มาเป็นบิ๊กมัม10ฮะ แทน life อีกฝั่งฮะ แล้วเติม life ให้ตัวเองแล้วผ่าน turn ฮะ เข้า turn ทางฝั่งของพี่ๆฮะ ถือว่าทางฝั่ง Pudding เนี่ยพอเริ่มหลังแล้วก็ด้งไม่ได้ห่างกันมากนะครับผม เรียกว่า เหมือนนำไปแค่ turn เดียวฮะ แต่แบบนี้ครับผม ถ้าเจอทางฝั่งของเพโรน่าเนี่ยลุมหูบตีนี่อาจจะเหนื่อยอยู่นะฮะ เพราะว่าบนบอร์ดนี่ก็มีบิ๊กมัมแค่ตัวเดียวฮะ ยังไงดีครับผม และกดเอฟเฟกของโมโนสเกะฮะ rest ตัวเอง rest หนึ่งด้งบน top 5ใบฮะ พอเคลียร์ไม่ได้ก็ฟาร์มฟรีเรื่อยๆนะพี่พี่ฮะ ได้มาเป็นโอทามะครับผมเคาน์เตอร์ 2,000 ฮะ และริวมาฮะ 7,000 ฮะ take ไปครับผม ไม่มีอะไรฮะ lead ตีไปอีก 7,000 ฮะ take ไปฮะ อันนี้รู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไรฮะ แล้วกดคุณเบลเมลปั๊มให้บอนซาริโน่ฮะ ติดให้อีกหนึ่งด้งอีก 7,000 ฮะ โอ้โห แล้วลงริวมาอีกตัวนะฮะ พีพี่ไม่สนใจแล้วฮะ เริ่ม ปูบอร์ดฮะ กะขวดรัวๆฮะ โอ้แบบนี้เหนื่อยนะฮะ เอาบิ๊กมัมสิทธิ์ตีตัดตัวของบอนไซโน่ไปก่อนฮะ เพราะเป็น blocker ครับผม และ lead คราวนี้ เลือกตียากเลยฮะ ตัดตัวฟาร์มไปก่อนนะผมสำหรับโมโนสเกะฮะ และ กำลังเลือกอยู่ฮะว่าจะไล่อะไรฮะ หลักไล่9นะครับผม เป็นบิ๊กมัมคอร์ส9ฮะ ทิ้งมือหนึ่งใบครับผม จริงๆตรงนี้ต้อง ลบด้งด้วยนะครับ อันนี้ขออภัยไปด้วยฮะ เลือกเตะตัวของ <coughs> ริวมาฮะ ไปที่ล่าง life ฮะ ตรงนี้ต้องลบด้งนะฮะ อันนี้ ลืมนิดนึงขออภัยด้วยครับผม แล้วก็เติม life ให้ตัวเองฮะ ต้องตัดบอร์ดแล้วก็ยื้อ life ตัวเองนิดนึงนะครับผม เพราะว่า ถ้าหากว่าไม่เคลียร์บอร์ดนี่มีโอกาสที่จะตายพอสมควรฮะ ยื้อชีวิตไปก่อนฮะ แล้วคุณเบลเมลฮะ ลด cost บิ๊กมัม10ฮะ ปั๊มพลังให้ริวม้าขวดออก 7,000 ฮะ ได้มา 3,000 ครับผม และลายหนึ่งมาคุณเบลเมล1ใบฮะ ลด cost บิ๊กมัม10ฮะ แล้วก็ปั๊มพลังให้เพลน่าฮะอวดออก 6,000 ฮะ บิ๊กมัม10ตอนนี้ cost ลดไป2เหลือ cost 8ฮะ แล้ว อ๋อบวกกับลด cost ของตัวเพลน่าด้วยฮะ ลดไป3ฮะ เหลือ7ฮะ แล้วไคโด9ครับผม โอ้โห แล้วตัวไคโด9ฮะ นอกจากที่จะได้ KO ในส่วนของคอร์ส7แล้วเนี่ย ยังได้ทิ้งมืออีกฝ่ายด้วยฮะ โอ้โห แล้วเข้า turn ทางฝั่ง Pudding ฮะ ตีตัดเบลเมลกับตัวของริวมาฮะ แล้วลงมาเป็นบิ๊กมัม10ฮะ แทน life อีกฝั่งแล้วเติม life ให้ตัวเองฮะ กลับเข้า turn ของพี่ๆฮะ โอ้โห แต่เจอช็อตของไคโด9เข้าไปนี่เสียหายพอสมควรฮะ คุณเบลเมลนี่ก็ ป่วนใช้ได้เลยนะผม ได้ทั้งปั๊มพลังฮะ ได้ทั้งลด cost ฮะ และยิ่งเป็น deck ที่ไม่ค่อยมีอะไรมาเคลียร์อย่างนี้ฮะ แอบเหนื่อยเลยครับผม ยังไงดีฮะช็อตนี้ แล้วมีไคโดยืนค้ำหัวอยู่ แถมมือก็ไม่ได้น้อยมากเกินไปนะเพราะว่า เรียกได้ว่าก็ตัวของโมโนสเกะก็ได้ฟาร์มพอสมควรเลยนะฮะ ถึงแม้จะโปรยคุณเบลเมลลงมา และมาแล้วฮะเก็กโคโมเรียฮะ มาเป็นบอนซาริโน่ครับผมกับโอทามะฮะลงมานอนแล้วเปิด5ฮะ หาวาโนเขียวครับผม และเอาเป็น You Can Be My Samurai ฮะ และลีดขวดออก 6,000 ครับผม ได้เคาน์เตอร์ 2,000 ไปฮะ และ You Can Be My Samurai ฮะ จับโมเรียกับคุณเบลเมลนอนฮะบอกไม่ปั๊มพลังฮะขอจั่วฟาร์มก่อนฮะ ตามมาด้วยไคโด9ฮะขวดมาครับผม take ไปแล้ว trigger ครับผมเปิด top 5ฮะหยิบกลุ่มบิ๊กมัมหรือว่ากลุ่มร้อยอสูรฮะ เอาเป็นแฟลปเป้ฮะเคาน์เตอร์ 2,000 ไปก่อนฮะ พยายามหาเคาน์เตอร์ 2,000 อยู่นะฮะ กลับเข้า turn ทางฝั่ง Pudding ฮะ และลาย9ครับผม เตะตัดบอลซาริโน่ไปก่อนฮะทิ้งไคโดไปเลยฮะ ลงไปล่าง life ฮะแล้วเติม life ครับผม พยายามยื้อชีวิตให้ตัวเองอยู่ฮะ และลง Pudding ลงมาฮะ เปิด4หาการ์ดติดท้ายกลุ่มบิ๊กมัมหรือซันจิฮะ ได้เป็นคาตาคุริฮะ คอร์ส6แล้ว leader คอคุณเบลเมลไปแล้วเอาเผลอโยนคาตาทิ้งไปฮะ อันนี้เล่นมั่วนะครับผมขออภัยด้วยฮะ <laughs> อาจจะมึนเล็กน้อยนะครับผม แล้วตามมาด้วยบิ๊กมัมฮะ ไม้เบรกแล้วฮะช็อตนี้ฮะโดน control หนักไปหน่อยฮะผมโดนชก มึนนะครับผม โอ้โหแล้วตะกี้ ทั้งบิ๊กมัม10ทั้งบิ๊กมัม9ครับพยายามหวดไปที่ไคโดแต่ว่า พี่กาดได้หมดเลยแล้วคราวนี้เหนื่อยแล้วฮะ โอ้โห แล้วไคโด9เปิดก่อนฮะ take ไปครับผม ตามมาด้วยโมเรียฮะ take ไปอีกแล้ว all in แล้วจบเกมเป็นที่เรียบร้อยฮะผู้ชนะฝ่ายของพีพีเพโรน่านั่นเองครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยไปด้วยนะครับผม